ยังคงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเริ่มเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการเดินทางนะคะของระบบขนส่งของเราในระบบของรถไฟค่ะ บรรยากาศค่ะที่สถานีรถไฟอุบลราชธานีค่ะ ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะคะ ใช้บริการรถไฟมากขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยนายสถานีได้เร่งเสริมกำลังเจ้าหน้าที่ พร้อมอำนวยความสะดวกค่ะ แล้วก็ตรวจสอบรถโดยสารนะคะ ที่อยู่รอบสถานี ป้องกันค่าโดยสารที่แพงเกินจริงค่ะ ผู้โดยสารค่ะที่เดินทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ปลายทางจังหวัดอุบลราชธานีก็หนาแน่นนะคะ เต็มทุกที่นั่งเลยค่ะทำให้บรรยากาศโดยรอบนะคะ เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ ผู้โดยสารบางรายก็มีญาติมารอรับนะคะ แต่ว่าผู้โดยสารบางคนเนี่ยเขาต้องใช้ระบบขนส่งสาธารณะไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่สามล้อมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ ซึ่งโดยรอบค่ะยังคงมีเพียงพอต่อประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ
ครับโดยสถานีรถไฟอุบลราชธานีนะครับได้เตรียมความพร้อมทั้งในด้านของความปลอดภัย และการอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารนะครับทั้งในด้านของการดูแลผู้โดยสาร การทำความสะอาดขบวนรถอ่ะสำคัญมากนะครับ รวมถึงการเตรียมแผนสับเปลี่ยนพ่วงรถนะครับ
ค่ะ
วางแผนพ่วงรถเพิ่มเติมนะครับ ให้เพียงพอต่อความต้องการและการจัดเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมปฏิบัติงานตลอดช่วงเทศกาลครับ รวมถึงการกำหนดมาตรการป้องกันและลดความเสี่ยงจากเหตุอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งนอกจากนี้ก็ได้มีการเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายช่วยกันบริการแนะนำนะครับผู้โดยสารที่จุดขึ้นรถประจำสถานีด้วยนะครับ รวมถึงบริการลงรถไฟแล้วไปต่อไหนเช็คได้ที่นี่เลยนะครับ
อืม
เป็นการปักหมุดจุดขึ้นรถรอบสถานีรถไฟของอุบลราชธานีนะครับ เพื่อที่จะเดินทางต่อได้สะดวกครบทุกเส้นทาง อีกทั้งยังให้บริการแผนที่นะครับในการเดินรถฉบับที่บอกเลยว่าพกพาง่ายและก็เข้าใจง่ายนะครับ เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นในด้านของความปลอดภัย และความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับผู้โดยสารด้วยครับ
อย่างที่เห็นเลยนะคะว่ามีการจัดระเบียบนะคะของรถขนส่งที่อยู่โดยรอบสถานีรถไฟด้วยนะคะ
ครับผม
ก็เพื่อไม่ให้แออัด
ใช่ครับ
และก็ให้เพียงพอและที่สำคัญอย่างที่เน้นย้ำเรื่องของค่าโดยสารต้องเป็นธรรมนะคะ
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าผู้ใช้รถใช้ถนนช่วงนี้เยอะมากนะครับ หลายๆคนก็ต้องบอกว่าหมดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
กับการเอาไปฝากคนอยู่เฮียนแล้วนะครับจะกลับจริงๆก็โอ้ยค่ารถก็คือแพงแท้นะครับพี่ฟิงครับ
อีหลีค่ะ ค่ะ